สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิ แซ่ตั้งวันนี้ผมขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับนี่เป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ นะครับสีสีสีชมพูเข้มนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นก้อนใหญ่นะครับผมจะชั่งน้ำหนักให้คุณผู้ชมชมนะครับ น้ำหนัก เจ็ดขีดกว่านะครับ เท่ากับ สองพัน สามพันเจ็ดร้อย กว่ากะรัตนะครับเพราะขีดหนึ่งเท่าห้าร้อยกะรัตนะครับ นะครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับข้อสำคัญนะครับก้อนนี้นะครับถือว่าเป็นก้อนใหญ่เป็นหนึ่งเดียวในโลกแล้วข้อสำคัญเป็นก้อนพลอยทับทิม ธรรมชาตินะครับเรียนผู้ชมไม่ผ่านความร้อนนะครับ นะครับจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตนะครับ นะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์ได้บอกไว้นะครับจะช่วยให้สุขภาพร่างกายคนเราแข็งแรงระบบร้อนเย็นร่างกายสมบูรณ์ balance ก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ นะครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับในตำราต่างๆทั่วโลกได้ระบุถึงสรรพคุณคุณประโยชน์ของพลอยทับทิมนะครับ นะครับไม่ว่าทั้งตำราเมืองไทยนะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลนะครับแล้วก็ข้อสำคัญมีพลังขึ้นแม่เหล็กคือไม่ผ่านความร้อน นะครับมีพลังขึ้นแม่เหล็กและพลังชีวิตจะช่วยระบบเลือดเลือดลมร้อนเย็นสมบูรณ์ balance ก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเรียนผู้ชมเพราะฉะนั้นเรียนผู้ชมต้องการหาสิ่งดีๆมาเสริมให้ชีวิตตนเองดีขึ้นมาเชิญก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติก้อนนี้นะครับหนักร่วม สี่พัน กะรัตไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับเพียงแต่นำไปตั้งโชว์ไว้ที่บ้านนะครับนะครับก็ก็จะได้เสริมบารมี นะครับแล้วก็ช่วยคนในบ้านอย่างน้อยไม่เจ็บปวดได้ง่ายนะครับนะครับที่เขามีสรรพคุณเยอะเช่นนี้เพราะเขาเป็นราชาแห่งพลอยนะครับ แล้วข้อสำคัญไหมครับเรียนผู้ชม เนื้อพลอยไม่ทึบตันนะครับนะครับเห็นไหมครับขอบขอบขนาดหนักร่วม สี่พัน กะรัตนะครับ นะครับเรียนผู้ชมนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับผมไม่เชิญไม่แพงนะครับสนใจก็โทรศัพท์เช็คราคาผมได้นะครับเบอร์ศัพท์ติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิ แซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ และเรียนคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมเมื่อมาชมคลิปรีวิวก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกก้อนนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่หายากนะครับเพราะก้อนใหญ่ นะครับ และเฉพาะคุณผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ นะครับไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและข้อสำคัญเป็น เป็นใหญ่ใหญ่เป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีเมื่อไปถามนะครับโดยเฉพาะพระปางต่างๆแกะด้วยราชาแห่งพลอยนะครับทับทิมธรรมชาติเช่นนี้ และทับทิมสตาร์นะครับที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ใน YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งไม่ต่ำกว่าหกสิบองค์อลังการมากนะครับเรียนผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งไปดูเล่นคลายเครียดไม่มีคำว่าผิดหวังถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คลิปแล้วยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับเรียนผู้ชม เมื่อไปชมนะครับ พระปางต่างๆตามที่ผมเรียนผู้ชมเมื่อถามกูเกิลได้การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีไม่ต่ำกว่าหกสิบองค์นะครับ เรียนผู้ชมนะครับว่างๆคุณผู้ชมนะครับผมบอกข่าวดีรู้จักมหาเศรษฐีหรือที่พิพิธภัณฑ์ที่ไหนในโลกนี้ก็ได้นะครับนำคลิปวิดีโอภาพปันต่างๆของผม ที่ Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไปติดต่อนะครับนะครับผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็จะได้เงินมหาศาลนะครับเพราะแต่ละองค์นะครับราคาสูงนะครับนะครับลงถูกที่ถูกจังหวะคุณผู้ชมก็ได้เงินนะครับนะครับ เพราะของผมนี่นะครับ เป็นของที่หาไม่มีในโลกนี้มหาเศรษฐีเห็นถูกใจก็เชิญนะครับท่านก็จะได้เงินใช้นะครับ แล้วก็ยังได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้ง ถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับ ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่ออีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธน ส่วนก้อนพลอยทับทิมสตาร์อาทับทิมธรรมชาติก้อนนี้นะครับ ผมไม่เชิญไม่แพงนะครับ เนื้อพลอยเห็นไหมครับถึงก้อนใหญ่หนักร่วม สี่พัน กะรัตก็โปร่งใสนะครับโทรมาเช็คราคาผมได้นะครับ นะครับ